ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเกษตรทรานส์ฟอร์มถึงทุเรียนอายุมากแต่ได้ธาตุอาหารเสริมทั้งธาตุหลักธาตุรองปรากฏว่ายังคงให้ผลผลิตได้ดีเด้อ <laughs> สิบอกให้วังจันทร์ระยองฮิ
ตอนนี้เราอยู่ในสวนทุเรียนของ
ผู้ใหญ่คันชิดอำเภอวังจันทร์จังหวัด
ผู้ใหญ่ ชิด จังหวัดระยอง
ฮิ
หัวใจที่ไปปอง รักสาวระยองคนสวย
ผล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 ดกครับ
ดี จริงๆ เข้ามาที่สวนทุเรียนแห่งนี้ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองช่างประทับใจจริงๆเพราะถึงทุเรียนจะมีอายุสามสิบปีแล้วแต่ผลผลิตยังมากมีเป็นเช่นนี้เพราะอะไรไปชมกันทุเรียนเป็นผลไม้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยมูลค่าการส่งออกสร้างเงินตราได้ปีละไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทนี่คือคุณค่ามหาศาลนะครับฉะนั้นพี่น้องชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศโดยเฉพาะในภาคตะวันออกนี้ถือว่าท่านทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติอย่างมหาศาลแล้วเข้ามาในสวนเนี้ยก็รู้ว่าเป็นสวนของผู้ใหญ่คันชิตที่เขาทำจริงทำจังดูแลรักษาทุกผลทุกลูกเมื่อออกจากสวนนี้พ่อค้าแม่ค้ามาเก็บไปหมดนั่นคือคุณภาพสิ่งเดียวที่พี่น้องจะทำได้ก็คือคุณภาพ ต้องหวาน
หวาน
หอม
หอมครับ
อร่อย
ครับผม
นะออกไปจากสวนเรา
ใช่
ออกไปด้วยใจของเกษตรกรที่มีความรักในวิชาชีพการทำสวนทุเรียน แล้วก็แม่ค้าก็ซื่อสัตย์เอาไปขายคนกินก็ได้บริโภคของดีแม้กระทั่งส่งออกก็นำชื่อเสียงนำเงินตราเข้ามาเนาะ
ครับใช่ครับ
ท่านท่านถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับ
ครับ
แผ่นดินของภาคตะวันออกโดยเฉพาะ
ครับผม
จังหวัดระยอง แต่ว่าเราจะมาชื่นชมอยู่แค่ว่าเฮ้ยปลูกกันมาสามสิบปีแค่ไหนแค่นั้นไม่ได้วันนี้นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาสิ่งสำคัญก็คือพื้นที่เหลือน้อยลงแต่ผลผลิตจะต้องเพิ่มมากขึ้นตามปริมาณคนที่เพิ่มขึ้นเพราะความต้องการมันสูงจึงมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อช่วยพี่น้องชาวสวนให้ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นเกษตรทรานส์ฟอร์มต้องยอมรับกันว่าท่านจะอาก้าวหน้าเมื่อมาใช้เกษตรทรานส์ฟอร์มใช้ดีมีตั้งชื่อเสียงโด่งดังแน่นอนเกษตรทรานส์ฟอร์มเพื่อพี่น้องชาวสวนทุกคนอ่ะแต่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  วันนี้สิ่งหนึ่งที่ทาง Success More ได้คิดค้นนวัตกรรมซึ่งเป็นอินทรีย์ เป็นสารอาหารเพิ่มผลผลิต เป็นธาตุรองธาตุเสริม ที่จะให้ทุเรียนเนี่ยได้ได้กินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์มากมายลูกใหญ่ผลดกรสชาติดี พอต้นทุเรียนมันแข็งแรงครับการต้านทานโรคมันก็จะจะเกิดขึ้นทันทีผู้ใหญ่คันชิต
ใช้แล้วดีมากเลยครับ
อืม
ผลผลิตเพิ่มขึ้น ทำให้ รากใบสมบูรณ์ดีครับ
อืม
ทุกอย่างของลำต้นทุเรียน ใช้ทัน ฟอร์มพัดดีครับสุดยอด
อืม นะ
พอใช้ดีผมก็จะได้บอกต่อกับเพื่อนๆชาวสวนด้วยกันครับ
มันช่วยประหยัดการค้ำยันกิ่งได้เยอะทำให้ออกลูกออกดอกตรงโคนกิ่งด้วยเหรอฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยสวนเนี่ยเขาจะออกลูกแค่ปลายกิ่ง
อ๋อ
ทีนี้พอเราแนะนำให้ใช้ทานฟอร์มพลัสของ Success More เนี่ยนะ มันทำให้มีการสะสมอาหารทางใบได้สมบูรณ์มากขึ้นแล้วมันก็ส่งอาหารท่ออาหารส่งกลับมายังโคนกิ่งได้
โอ้ อืม
เวลาเราเปิดตาดอกด้วยสูตรสองนะครับมันก็ทำให้ดอกเนี่ยสามารถออกตั้งแต่โคนกิ่งไปยันปลายกิ่งได้
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
เสร็จแล้วเกษตรกรก็จะเลือกเอาลูกปลายกิ่งออกนะครับ
อืมอืมอืม
ให้เหลือแต่โคนกิ่งไว้เพื่อลดภาระการค้ำโยง
อ่า
ไอการค้ำโยงต้องเสียงบประมาณของดี
บอกต่อ
อยู่แล้ว <laughs>
สรุปตุบตับครับว่าอ่อนแก่ไม่สำคัญแต่ถ้าได้รับการดูแลด้วยอาหารเสริมพืชดีๆจากอีกกี่ปีก็อยู่ได้ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ระยองยังเป็นแหล่งผลิตอาหารประมงพื้นบ้านประมงน้ำลึกคึกคักจริงนี่ มีผลไม้ให้กินตลอดทั้งปีโอระยองนี่พูดเนอด้วยนี่มีหิชื่นใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุเรียนก็เหมือนคนถ้าปรนนิบัติดีๆมีแร่ธาตุสารอาหารครบทุกอย่างจบแบบ happy วังจันทร์ระยองนะ <laughs> จะบอกให้
มีผลไม้ให้กินตลอดทั้งปีโอระยองนี่พูดเนอด้วยนี่